สวัสดีครับสำหรับคลิปที่เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดช้างป่าทองผาภูมิ เดิมทีวันนี้ตั้งใจว่าจะอยู่บ้านนะครับ
คือมันถึงระดับน้ำ
เพราะว่ารถเสียคงจะใช้เวลาอีกประมาณสักสองเดือน นะพอดีหลวงปู่ท่านเข้ามารับนะชวนมาดูแหล่งน้ำที่หลวงปู่ สาครธรรมวุทูวัดเวฬุวันนะ ที่ปรึกษามูลนิธิพิทักษ์โคชสารได้เข้ามาสร้างไว้ให้เมื่อต้นฤดูฝน ก็หลังจากที่พอฤดูแล้งเข้ามาน้ำแห้งหมด เพราะว่าแต่เดิมทำซอยซีเมนต์ไว้ที่คันดินเฉยๆนะครับ ไม่ พอแล้งน้ำก็ซึมลงพื้นท่านก็เลย มีดำริให้ทำซอยซีเมนต์ก้นบ่อด้วย ก็คิดว่าภายในวันนี้วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ ก็เลยเข้ามาติดตามดู ผลงานดูโครงการ อันนี้ก็เป็นการเก็บงานช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวซอยซีเมนต์ตรงคันดินที่มองเห็นนี้ก็เพื่อกันการกัดเซาะของน้ำ ก็จะเป็นที่เสร็จสมบูรณ์ ส่วนด้านล่างก็ขุดลงไปจนถึงตาน้ำนะจุดที่มีน้ำอยู่ดังนั้นสัตว์ป่าบริเวณนี้ก็สามารถที่จะเข้ามา อาศัยดื่มกินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นกวางเป็นกระทิง หรือเป็นสัตว์อื่นๆนะครับ แต่บริเวณนี้นี่ อยู่ติดกับหน่วยอุทยานเขาลวกนะครับอุทยานแห่งชาติทอง ไทรโยคกาญจนบุรี ก็ คิดว่า ต่อไปก็จะเป็นแหล่งพำนักอาศัยของช้างป่า ในป่าลึกได้เพราะตรงนี้ก็อยู่ห่างไกลกับจากชุมชนมากพอสมควรนะครับอันนี้ท่านหลวงปู่ก็มานั่งคุมงานมาดูงาน ดู ปรับปรุงแก้ไข ที่เห็นอยู่นี่เป็นลูกซ่านนะครับลูกซ่านที่ เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ช้างชอบกิน
ครับ
ผมก็กินด้วยแล้วเนี่ย <laughs> หวานครับหอมหวานอร่อย นะครับนี่ก็เป็นร่องรอยของขี้ช้างที่มากินแล้วก็ถ่ายมูลเอาไว้นะครับ ส่วนเจ้าช้างชุดนี้ <coughs> ในขณะที่เราขับรถเข้าไป ยังเขาลวกอุทยานเขาลวกนะครับก็พบร่องรอยการเดิน ของช้างชุดนี้นะครับเดินไปยังหน่วยอุทยานเขาลวกมากมายรวมทั้งตัวเล็กตัวน้อยนะ ที่ที่เห็นอยู่นี่คือถ่ายก่อนที่เราจะเข้าไปไปดูนะครับ มันคนละวันแต่เอามาต่อกัน เพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราวหลังจากที่เขาหากินบริเวณภูรกรรมตรงนี้ พอดึกๆเขาก็ พา บริวารพรรคพวกเพื่อนฝูงมิตรสหาย
ช้างน้อยช้างน้อยช้างน้อยครับ
เดินทางไปยังหน่วยเขาลวก ดังนั้นก็
ช้างน้อยช้างน้อย
ติดตามไม่ได้นะครับติดตามยากเพราะมันไม่มีถนน รถเข้าไปไม่ได้ หน้าฝนก็พอจะได้อยู่ในระยะทางห้ากิโลก็จะวิ่งอยู่สักวันหนึ่ง นะเพราะมันต้องวิ่งกันตลอด แต่หน้าแล้งนี่ไปไม่ได้เลยเพราะว่า ร่องรอยของออฟโรดที่ วิ่งไว้เนี่ยมันเป็นร่องลึก หน้าแล้งไปถ้าติดอกนี่ แย่เลยนะวินก็ลำบากเพราะว่ามันมันจะดินแข็งมันขูดมันไม่สามารถที่จะสไลด์ไปได้ นะ ก็
มาหลอกล่อหรือเปล่าจนขึ้นไปทางนู้น
มันมันก็ตามยากอยู่นะครับ
ใจภายในแล้ว
มันคงจะเข้าไปอยู่ข้างในอีกหลายวันก็พอดีในจังหวะที่เราหยุดพักซ่อมรถ
ใครมา
<laughs> แต่จะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ไม่มีกำหนดนะ
ไปแล้วตัวหนึ่งคู่หู
ก็ เพราะว่าพังเยอะ นะก็ คร่าวๆก็อยู่สักแสนสามค่าซ่อม <laughs> เออก็ พอสมควรนะครับ มาดูช้างกันดีกว่าไปพูดเรื่องความเสียหายแล้วมันเครียด <laughs> เออนี่ก็เป็นเจ้า เจ้าช้างน้อยกับเจ้าหูกลับเนี่ยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีเพราะมันเป็นรุ่นเดียวกับช้างน้อยแต่ว่าใบหูเขาพับกลับไปอยู่ด้านหลัง
ครับสองตัวนี้เหมือนกัน
นะเป็นคู่หูกัน ช้างรุ่นนี้เยอะมากนะช้างรุ่นเนี้ยเดี๋ยวพอเขาโตมาได้ระดับเนี่ยเขาจะ
ไปทางโน้นไปทางโน้นไม่ได้มาทางนี้ครับ
เป็น ช้างที่รุ่นเดียวกันเนี่ยมีปริมาณเยอะมาก
มาแล้วมาแล้วมาโชว์มาโชว์ตัวเฉย
นะ สำหรับช่วงนี้ถ้าจะลงไปยังห้วยที่มอ
ไปกินลูกสั้น
ไปยัง แม่น้ำน้อยข้างล่างนะก็น่าจะ มีช้างรวมๆกันก็ น่าจะเยอะมากพอสมควร อาจจะมากกว่าเจ็ดสิบตัวนะครับ เพราะว่าช้างในสวนป่านี้ออกไปเกือบหมดแล้วจะเหลือ ทิ้งไว้แค่ สามสี่ ตัวที่เดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ นะ ก็ เป็นช้างเฝ้าถิ่นนะ
ไปหลังๆรถหลวงปู่แล้ว
ช้างนี่ก็ แปลกอย่างหนึ่งนะเวลา เขาเป็นช้างประจำถิ่นเนี่ยเวลามีช้างที่หลงพลัดถิ่นมาเนี่ยเขาจะไม่ยอมนะเขาจะไม่ให้เข้ามาในถิ่นหากินของเขา ดังนั้นมันก็จะต้องมีการสู้กันก่อนนะ แต่ถ้าสู้กันเสร็จแล้วตัวที่แพ้ยอมรับมันก็จะยอมรับกันไปตลอดทั้งชีวิต กลับมาหากินในโขงรวมกันได้แต่ถ้า <coughs> ถ้าเป็นการสู้กันระหว่าง ช้างเพศผู้กับเพศผู้ที่ชิงความเป็นใหญ่ชิงความเป็นจ่าโขงหรือชิงความ เป็นผู้ที่จะมีสิทธิ์ในตัวเมียในโขลงเนี่ยอันนี้ต้องสู้กันถึงตาย นะ <laughs> นี่ก็เป็นทีมงานของมูลนิธิพิทักษ์คชศาสตร์นะครับเนี่ย เออ ก็เข้ามาวันวันนี้ถ่ายได้ใกล้นะได้ใกล้ ผิดปกติ โดยปกติแล้วเจ้าช้างน้อยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เคยเอางวงไปรวบคนกรีดยาง ติดกับต้นไม้ดีว่าเขาสติยังดีอยู่ก็เลยใช้มีดกรีดยาง <laughs> ลุงไก่ลุงไก่ เอามีดกรีดยางกรีดลงไปที่งวง ถึงกับร้องจากเหมือนกันทั้งคนทั้งช้างต่างคนต่างร้อง ก็มีดกรีดยางนี่ก็โคร คมไม่ธรรมดานะครับกรีดกระชากลงไปเนี่ย ก็บาดเข้าไปในงวงช้างเจ็บก็เลยต้องปล่อยไม่งั้นก็คงจะมีประวัติไปแล้วไอ้เจ้าช้างน้อย ไอ้ตัวดีเนี่ยจอมแสบจอมดื้อเลย <laughs> แต่วันนี้ก็ เนี่ย มันมันน่าทึ่งตรงนี้นะด้วยไอ้เจ้าช้างน้อยสองตัวเนี่ย เขาออกมาหลอกล่อเรานะ โดยที่โขงเขาอยู่ด้านซ้ายมือของเราแล้วก็มีทิศทางการเดินมุ่งหน้าไปทางอื่น แต่ไอ้เจ้านี้กลับเดินมุ่งหน้าไปในทิศทางตรงกันข้ามนะแล้วก็ไม่ยอมหลบอ่ะ เหมือนกับมาล่อมาหลอกให้เราหลงทางนะหลงกลเพื่อที่จะตามเข้าไปแต่ว่าพอเราเจอมันชัดๆเราก็ต้องถ่ายไว้ก่อนนะไอ้ส่วนไอ้โขลงที่มันยังไม่ชัดเราก็เก็บไว้ทีหลัง อ่า ยังไงก็ต้องได้ภาพไว้ก่อน <laughs> ภาพสวยๆชัดๆไอ้ตรงนี้เป็นมะม่วงป่านะครับมะม่วงป่ากำลังสุกเลยหอม รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับมะม่วงป่า สุกหล่นลงมาเหลืองอลามเต็ม ใต้ต้นนะ เขาก็เก็บกินมะม่วงป่า รวมทั้งลูกซ่านก็กินไปเปรี้ยวๆหวานๆมะม่วงป่านี่จะมีกลิ่นเฉพาะนะไม่เหมือนกับมะม่วงบ้าน ที่เราปลูกกันกลิ่นของเขาจะหอมมาก แล้วก็รสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆซ่าๆแต่ถ้าดิบๆนี่โอ้โหความเปรี้ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยน้ำลายแตกเลย <laughs> ถ้าพูดถึงความเปรี้ยวของมะม่วงป่านี่ น้ำลายไหลเลยเพราะมันเปรี้ยวจัดนะ ลูกไม่ใหญ่นะเม็ดใหญ่แต่ลูกจะไม่ใหญ่ นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ว่ามีผลไม้ในป่า <laughs> ยกต้นตีนให้ดูอีก เออ เออนี่เจ้าช้างน้อยจอมแสบจอมซ่าอนาคตข้างหน้าก็คงจะไม่ธรรมดานะอันนี้เก็บมะม่วงกินอยู่นะครับเนี่ยที่เห็นเก็บโยนใส่ปาก มะม่วงมันหล่นลงมาจากต้น จะเขย่าก็คงไม่ไหวเพราะว่า ต้นไม้ที่มันขึ้นเองโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีรากแก้วเยอะ รากแก้วลึกแล้วก็มีรากแขนงรากฝอยเนี่ยเยอะมากนะดันไม่ล้มล้มยากนะแต่ถ้าเป็นไม้ปลูกประเภทไม้สักไม้ยางพาราหรืออะไรที่เราไปซื้อพันธุ์มาปลูกพวกนี้จะไม่มีรากแก้ว ดังนั้นไอ้ต้นไม้พวกนี้โค่นง่ายล้มง่าย ถึงแม้จะต้นใหญ่ก็ตามนะ เพราะว่าตอนที่ปลูกเนี่ยเราตัดรากแก้วเขาออกหมด อพอปลูกลงไปมันก็เลยเหลือแต่รากแขนงรากฝอยเท่านั้นนะรากแก้วไม่มี ความแข็งแรงทนทานต่อการโยกไหว แรงปะทะอะไรเนี่ยมันก็น้อยนะ อันนี้ก็ดูนะครับเนี่ยมันไม่ไกลกันเลยนะครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆนะแต่วันนี้เขาก็ลักษณะมาโชว์ตัวตั้งใจตั้งใจจะมาโชว์ตัวเลย มาหลอกล่อให้เรา ไม่ไปติดตามโขลงใหญ่ อันนี้ก็คือ วิธีการหนึ่งนะวิธี เป็นแนวความคิดอย่างหนึ่งของช้างป่าเวลาเขาหลอกล่อ เขาก็จะให้เราเนี่ยมาภาวะพะวงอยู่กับ ตัวเขาเพื่อที่จะปล่อยให้โขลง ทั้ง แม่แปลก แม่ส้มแม่แหว่งไอตัวเล็กตัวน้อยที่เพิ่งเกิดใหม่จะได้หากินโดยไม่มีใครไปรบกวนนะ ก็เดินทางไปในทิศทางตรงกันข้ามนะเขาก็พยายามมาหลอกล่อเราให้นานที่สุดเพื่อให้โขลงไปได้ไกลที่สุดแต่เราก็ยังได้ยินเสียงโขลงอยู่นะครับ อยู่ด้านข้างๆของเราเนี่ยด้านซ้ายมือของเราเนี่ย โขลงก็ยังอยู่หันไปก็ยังยังเห็นตัวอยู่บางทีต้องคอยระวังนะครับมัวแต่ถ่ายตรงนี้ถ้าเขาพุ่งออกมานี่แย่เลย นะอันนี้ก็เป็น ทักษะ เทคนิคอย่างหนึ่งของช้างป่านะ พอดูกันไปนานๆมันก็จะเข้าใจนะครับ บางทีคลิปของผมบางบางคลิปก็อยากจะให้ดูเฉยๆนะแล้วก็ให้ให้คิดเอาเองบางทีก็ไม่อยากจะพากไม่อยากจะบรรยาย นะแต่อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูแล้วก็ คิดเอานะคิดเอาพิจารณาเอาบรรยายเอาเองนะ ก็เลย บางคลิปมันก็เลยจะไม่มีเสียงเหมือนดูหนังใบ้นะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเจตนานะครับเจตนาที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ย คิดเอาบรรยายเอา ลักษณะการเดินเข้ามาอย่างนี้ นะครับ ถ้าเขาได้จังหวะถ้าเขากะระยะได้เนี่ยเขาพุ่งเลยนะ อ่ามันเป็นลักษณะของการก็กระลิ่มกระเลียกระลิ่มกระเลียเข้ามาเนี่ยเหมือนคอยจังหวะอยู่แล้ว นะแล้วทำเหมือนไม่สนใจทำเป็นโยนดินเล่นเก็บนู่นเก็บนี่กินแต่ในขณะเดียวกันสายตาก็ชำเลืองนะ นี่คือโขงใหญ่นะครับ ไอ้ไอ้เจ้าสองตัวนั้นปล่อยมันไปเราก็ ย้อนกลับมา ดูโขลงใหญ่นะว่าโขลงใหญ่เขาอยู่กันยังไงเขาเดินทางไงมันเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะครับกับที่เจ้าสองตัวเมื่อกี้นะ มันอยู่คนละทิศของ ป่า ผืนป่า
ทำกับคณะ
อันนี้ก็มันเป็นช่วงมืดแล้วนะครับมืดแล้ว
มีไม่มี ยากจนอยู่
นะกล้องผมถ่ายไม่ได้แล้ว
ไม่โผล่บิณฑบาต
อันนี้ถ่ายจาก ไอโฟน สิบเอ็ด นะดังนั้นภาพมันก็เลยจะสว่าง
อ่านไม่เจอไม่ทำเออ
จะใส แต่ถ้าเป็นกล้องปกตินี่แสงไม่พอละ
ดีมากคุณแม่
นี่ ไอโฟน สิบเอ็ด นี่ก็ดีนะครับเนี่ยมันถ่ายเหมือนกลางวันเลยทั้งๆที่จริงๆตอนนี้มันทุ่มหนึ่งแล้ว
ว่างๆเออสวยงามสวยงาม ว่างเลยครับ
เนี่ยภาพออกมามันยังเหมือนกลางวันเลย แต่ถ้าเป็นกล้องนิกอนที่ผมใช้อยู่ มองไม่เห็นอะไรเลย แม้แต่ตาเปล่ายังต้องเพ่งเลยว่าช้างอยู่ตรงไหน
อย่าลืออย่าลือครับอย่าลืออย่าลือ
แต่ไอโฟน สิบเอ็ดนี่ ให้ภาพ
อย่าลือคุณแม่อย่าลือ
เกินจริง นะสว่างเหมือนกลางวันนะ นี่ก็
อย่าลืออย่าลือไปเลยไปเลย
มันอยู่ทิศทางตรงกันข้ามกับเจ้าช้างน้อย
ลือของเขาทำไมมันมีกินอยู่
หลังจากที่เขาเดินออกมาจุดนี้แล้วเนี่ย มันก็เป็นทิศทางตรงกันข้ามกับเส้นทางที่จะไปยังเขาลวก นะอันนี้ก็คือเอ่อ เทคนิคอย่างหนึ่งของช้างนะครับมันเป็นการในขณะที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเดินไปในทิศทางหนึ่งมันจะทำให้เราจับทิศทางไม่ถูกแต่จริงๆเนี่ยพอเรากลับเขาก็จะหันหลัง
ที่เลยวันนี้
เดินกลับไปยังทิศทางที่เขามาแล้วก็มุ่งหน้าไปยังเขาลวกดังนั้นวันต่อไปเราก็จะตามไม่เจอละ
อย่าลืออย่าลืออย่าลือครับอย่าลือ
นอกจากว่า เราไปพบร่องรอยการเดินเผอิญว่าวันนี้
ตายแล้ว ครับเนี่ย
เข้าไปดูงานที่เขาลวกก็เลยพบร่องรอยของช้างโขลงชุดนี้เดินไปทำให้เรารู้ว่า เส้นทาง เขาได้อพยพแล้วนะฮะคงอีกนานพอสมควร
ห้ามแล้ว
นะครับกว่าจะกลับมายังจุดนี้อีกครั้งหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยอย่าลือ
นี่ก็ อาจจะ นู่นแหละครับฝนลงนะจนกว่าหน่อไม้จะแตกหน่อใหม่ มี ใบไผ่มีหญ้ามีอะไรขึ้น นะกว่าที่เขาจะกลับมาหากินบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ด้านในเข้าไปก็จะเป็น ป่าพุนะตรงนี้เรียกพุรกรรมมีน้ำไหลออกมาตลอดทั้งปีตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ ยังไม่แห้ง ตอนนี้ก็มืดเต็มทีกล้องก็เริ่มโฟกัสไม่ได้ ภาพก็เลยจะมัวมัวนิดนึงเพราะมันเป็นการปรับแสงช่วยเต็มที่ เพื่อให้มองเห็นภาพได้ชัดเจน นี่มันเป็นการเดินหลอกล่อไปอีกทิศทางหนึ่ง ในทิศทางที่ตรงกันข้าม กับที่จุดที่เขาจะไปจริงๆนะ ช้างนี่ต้องยอมรับในเรื่องของการเดินนะเดินเก่งจริงๆเดินได้ทั้งวันนะไม่หยุดไม่หย่อน นะดังนั้นเขาก็เลย ตัวใหญ่หน่อย นะเพราะว่า แทบจะไม่มีเวลาพักนอน กินกินแล้วก็เดินเดินแล้วก็กินอันนี้คือปกติวิสัยของสัตว์ป่า อาจจะใช้เวลานอนช่วงสั้นๆวันหนึ่งก็จะนอนสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงที่เหลือก็จะเป็นการเดิน ล้วนๆนี่ก็เป็น บรรยากาศ ของการเดินหากินในยาม มืด นะแต่ว่าภาพที่ออกมามันเหมือนกลางวันแต่จริงๆมันมืดแล้ว นะมองมองไม่เห็นแล้วแล้วเนี่ยจริงๆด้วยสายตาก็ยังมองแทบไม่เห็น แต่นี่มัน ต้องยกเครดิตให้กับ ไอโฟน สิบเอ็ด ที่ให้ภาพเหมือนกลางวัน นี่แหละครับ วิธีการวิถีชีวิตของช้างป่า รวมทั้งวิธีคิด นะว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรถ้าเราไม่ศึกษาวิธีคิดเนี่ยเราจะตามเขาไม่ถูกตามไม่เจอ นะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนเขาคิดอย่างไรแต่ถ้าเราเข้าใจแนวความคิดของเขาวิธีคิดของเขาเราก็สามารถที่จะไปดักหน้าได้ถูกนะ ถ้าเขาไปจุดนี้เขาเดินอย่างนี้เราควรจะไปดักทางไหนนะก็ มันก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางว่าจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าเลยหรือว่าจะ ลับตาปุ๊บก็ย้อนกลับไอ้การย้อนกลับเนี่ยเราพบเจอบ่อยมากนะเป็นประจำนะ บางทีแค่รับสายตานิดเดียวเขาก็หมุนกลับแล้ว นะเพียงแต่ว่า ไม่ให้เราเห็นเท่านั้นเองนะแล้วการเดินแม้จะเป็นสัตว์ที่ใหญ่ เขาก็เดินได้นิ่งมากนะนิ่งเงียบ แทบจะไม่รู้เรื่องเลย บางครั้งเนี่ยอยู่ห่างกันสักสิบเมตรในช้าง สามสิบสี่สิบตัวเนี่ยยังไม่ ไม่ส่งสัญญาณไม่ส่งเสียง หรือไม่ทำอะไรให้คนที่เข้ามารู้นะครับว่ามีโขลงของเขาอยู่บริเวณนั้นนี่ก็คือ ทักษะอย่างหนึ่งของช้างป่านะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะ พอได้มีเรื่องคุยกันวันละเล็กวันละน้อย เก็บเล็กผสมน้อยเอานะครับ <laughs> วันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับบริเวณนี้ แต่ก็ หากินอย่างปกติไม่ดุร้ายเหมือนทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ